Bean Coffee Roaster แบรนด์ที่ใช้เวลาไม่ถึง 3 ปี และเตรียมแตะเป้า100 ล้าน ร้านกาแฟที่เกิดจากการเป็นโรงคั่วร้านเล็กๆ อยู่ที่ทองหล่อนะครับ แล้วก็ปรับตัวมาเป็นร้านที่เวลาคนจะเข้าไปกิน ยังต้องเดินผ่านออฟฟิศของเขาเลย แล้วก็ตั้งเป้าว่าปีนี้รายได้จะแตะ100 ล้าน ด้วยผู้บริหาร 3 คน เขาใช้เวลาไม่ถึง 3 ปีมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ชนันดาทวีสินนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุบค่ะ ตอนนี้ก็ดูเรื่องของ branding แล้วก็ marketing ค่ะนุกว่าของ Beans เราโตมาแบบ โตมาด้วยความแบบออร์แกนิกจริง ๆ ตอนแรก ๆ คือเรารับฟังลูกค้ามาลูกค้ามีคอมเมนต์อะไรอยากให้ปรับอะไรยังไง คือเราฟังแล้วเราค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ บวกกับการที่ เราทั้งสามคนก็ความชอบก็ไม่เหมือนกัน สั่งอาหารหรืออะไรแบบสั่งกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคอมเมนต์หรือจะมีแบบ มุมมองที่หลากหลาย ตามจริงของ Beans ยังมีโปรเจกต์ใหม่อีกอันนึงที่กำลังจะ launch ออกมาเหมือนกัน ก็คือการที่แบบเราอาจจะเชิญชวนลูกค้าให้มาทำ blend ของเขาเอง ร่วมกับทาง Beans ก็คือเอา core หลักของ Beans เนี่ยค่ะ ด้วยการที่เรามีแบบเมล็ดกาแฟหลากหลาย ก็ให้ลูกค้าเนี่ยมาทำ blend ของเขาเอง แล้วก็มาวางขายหน้าร้านได้ แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จาก blend ของเขาเนี่ย เขาก็สามารถเอาไป donate ให้กับ charity ที่เขาเลือกได้ ลูกค้าเลือกได้
ผมอยากมี
ได้เลยได้เลย
ของผม ได้เลย
ลูกค้าได้ interact มากกว่าการ
ซื้อขายของ
กันใช่
คือลูกค้าก็ได้มีส่วนร่วม
ใช่